ขุด ตัก เจาะ ถอน รถแม็คโคร Mini Marton Swingboom รถขุดเล็ก หนึ่ง ตัน มากความสามารถกับฟังก์ชัน swing boom ช่วยทำงานในพื้นที่จำกัดได้อย่างสะดวกคล่องตัว จะซอกแคบใต้อาคารก็ตอบโจทย์คุ้มค่าทุกการใช้งาน แต่งานขุดหลุม ขุดร่อง ตักหินดินทราย เจาะพื้น เกลี่ยหน้าดินก็ทำได้อเนกประสงค์สุดๆ ทำงานด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สิบเอ็ด แรง แรงดีต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดพร้อมลุยงานยาวๆ สามารถเปลี่ยนหัวคีบ ขุด เจาะ ให้เข้ากับสไตล์การใช้งาน เคลื่อนย้ายก็ง่าย สามารถขนย้ายด้วยรถกระบะหรือ หก ล้อเล็ก วิ่งชิวๆ ไม่ติดเวลา มากับฟังก์ชันเสริมแบบจัดเต็ม เช่นกุญแจสตาร์ท ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ระบบ safety เป็นต้น พร้อมการรับประกันและบริการดูแลหลังการขายจากมาตัน ตัวช่วยงานก่อสร้าง งานเกษตร อเนกประสงค์ต้องรถแม็คโคร Mini Marton Swingboom
แนะนำส่วนประกอบและวิธีการใช้งานรถแม็คโคร Mini Marton ลำดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบภายนอกนะครับตัวรถแม็คโคร Mini Marton นะครับความสูงอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าเซนนะครับ ความยาวสองร้อยสามสิบเซนและหน้ากว้างนะครับ เก้าสิบแปดจุดห้า เซน เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่างๆกันครับ ลำดับแรกนะครับบุ้งกี่นะครับบุ้งกี่ของเรามีขนาดกว้างคูณยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดคูณสามสิบเซนนะครับลึกสิบเก้าเซน ถัดมาด้านบนนะครับตัวนี้เป็นตัวคีบงับครับเราแถมไปให้นะครับสามารถปรับได้สามระดับ ตัวนี้คือ arm ครับใช้สำหรับสวิงไปหน้าไปหลังครับ ตัวนี้เป็นบูมครับ แขนบูม แล้วก็เรามีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างครับใช้สำหรับทำงานในที่มืด ด้านล่างครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นใบมีดครับสำหรับเกลี่ยหน้าดินหรือว่าเกลี่ยเศษไม้เศษหินนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ด้านบนนี้เป็นกระบอกของสวิงบูมครับใช้สำหรับสวิงไปซ้ายไปขวา ต่อมาล้อแท็กนะครับของเราเป็นล้อแท็กยางครับช่วยลดการเกิดรอยที่พื้นครับเมื่อรถเดินผ่าน ขึ้นมาด้านบนตัวนี้เป็นจุดดูน้ำมันไฮดรอลิกครับ แผงตัวนี้เป็นแผงระบายความร้อนนะครับเราออกแบบพิเศษนะครับ ช่วยให้สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับด้านบนเราจะเป็นหลังคานะครับใช้สำหรับบังแดดบังฝนนะครับขณะใช้งานหลังคาเราสามารถถอดพับเก็บได้ครับ ด้านหลังเราเริ่มจากแผ่นถ่วงสมดุลก่อนนะครับของเราเป็นแผ่นเหล็กหล่อออกแบบพิเศษนะครับช่วยถ่วงสมดุลให้ตัวรถแมคโครในขณะยกของหนัก ภายในจะเป็นห้องเครื่องครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ การเปิดห้องเครื่องนะครับเริ่มแรกทำการปลดสลักล็อกที่ฝากระโปรงห้องเครื่องครับรถแมคโคร Mini Marton ของเรานะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งเก้าห้า เอฟ อี หนึ่งสูบครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่สิบสองแรงม้านะครับ ถังน้ำมันจุอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตรครับหากเติมเต็มถังจะสามารถใช้งานได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับอัตราเร่ง ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นกรองอากาศครับหากใช้งานบ่อยๆแนะนำให้ทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อช่วยยืดอายุของเครื่องยนต์ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันครับ สำหรับการบังคับหรือการ control นะครับ ด้านหน้านะครับคือคันบังคับครับ ตัวซ้ายเราใช้สำหรับควบคุมแขน arm นะครับ และตัวห้องเครื่องครับ ให้สามารถหันซ้ายหันขวาได้ ส่วนคันบังคับด้านขวานะครับ ใช้สำหรับ ควบคุมแขนบูมครับ แล้วก็ตัวบุ้งกี่ครับ ถัดลงมานะครับ เรามีคันโยกนะครับ คันโยกนี้สำหรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ คันโยกตัวกลางนะครับ ใช้สำหรับปรับระดับใบมีดนะครับ แล้วก็ใช้งาน swing boom ครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ใช้งานร่วมกับหัวเจาะกระแทกนะครับ หรือหัวแยก ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสตาร์ทกันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทกันนะครับลำดับแรกครับทำการปิดระบบ save แบตเตอรี่ครับ จากนั้นดันคันเร่งขึ้นมาครับ เมื่อดันคันเร่งเสร็จแล้วทำการบิดสตาร์ทได้เลยครับ หากเราต้องการจะเดินหน้านะครับทำการดันคันโยกครับ ทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ หากเราต้องการถอยหลัง คันบังคับฝั่งซ้ายนะครับ ใช้สำหรับควบคุมห้องเครื่องนะครับ หรือว่าห้อง control ของเรานะครับ ฝั่งขวาฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมบูมนะครับ
ในส่วนของรถแม็คโคร Mini Marton เราสามารถยกเทได้สูงสุด สอง เมตรนะครับ หรือหากใช้ขุดหลุมลงต้นไม้จะขุดได้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และที่สำคัญสามารถขนย้ายด้วยรถกระบะหรือ หก ล้อเล็กได้ครับ
สำหรับการใช้งาน swing boom นะครับลำดับแรกนะครับทำการเปิดสวิตช์ swing boom ครับ เมื่อไฟสีแดงขึ้นนะครับ แปลว่าพร้อมสำหรับใช้งาน swing boom แล้วครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ swing boom เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่คันโยกตัวกลางครับ ตัวนี้จะเป็นการบังคับตัว swing boom นะครับ หากเราดันไปด้านหน้านะครับ ตัว swing boom ของเราจะหมุนไปด้านขวาครับ หากเราดึงถอยหลังตัวบูมของเราจะหมุนไปด้านซ้ายครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ต้องการเปลี่ยนเป็นปรับใบมีดนะครับ ให้มาที่ปุ่ม swing boom ครับทำการปิดได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็จะกลายเป็นปรับใบมีดแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการดับเครื่องนะครับ ต้องการดับเครื่องนะครับทำการเบาคันเร่งลงครับ จากนั้นบิดกุญแจและเปิด safety แบตเตอรี่ได้เลยครับ